ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mazda Tribute สามจุดศูนย์ คันนี้เป็นปี สองพันสาม ครับ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ความร้อนปกติ เกียร์อัตโนมัติ ใช้เบนซินและแก๊ส แอล พี จี นะครับ คันนี้ ทะเบียนพรบไม่ขาด รถขับได้ปกติ ขายตามสภาพ ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ